รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วอืมเดซี่
นี่ดิไอ้กวน
ที่ช่องขนเมืองทางเรียกนะครับ นี่กำลังจะไปลองรถกันเพิ่งออกจากอู่เมื่อกี้เลย อืมอะไรอีกเนาะนี่ตัวครับ ลองกับ Forza ซะหน่อยเบิ่งครับว่าจะเป็นยังไงบัดนี้สีแดกหรือสีเขาแดกนะครับเราติดตามตอนนี้กำลังเช็ครถแป๊บนึงนี่แล้วลูกหลักของเราเตรียมโตนะครับไปแล้วเดี๋ยวมานักถ่ายอยู่นี่เพราะว่าสิอันนี้มันไม่มีแนวจับกล้องต้องยืนถ่ายเดี๋ยวจังหน่อยมันกลับมานะครับเดี๋ยวจะจับจับกล้องถ่ายเลยเดี๋ยวจะจะได้วัดจีน้ำเพราะว่าสิเอาใส่กับ Forza ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดครับตอนนี้นี่กำลังย่างถ่าถ่ายก่อนมันสิมายามใดบุอย่างแรงอ่ะ อา สามนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 กันตอนนี้
เสียงกล่องไหม
เย็ดขี้
โอ้สูสีเลยสูสีกูก็ไอ้สูสีมอซ่าเออ
สูสีสูสี Forza วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าอันนี้ก่อนถ่าถามมันถ่าถามมันมันมันฟันขี่ไปไกลแล้วเดี๋ยวถ่ายยังไงแป๊บนึงนะครับกลับมาแล้วขี่ไปขี่กลับมันก็บ่แหวะวะเออเสียงนี่ไหม
ตั้งตั้งตั้ง
นี่นี่คือไม่อยากได้เถอะเนาะบาดนี้
อย่าสับเกียร์เบ้าอ่ะอย่าสับแน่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 
ว่ามันรอบตัดว่าหันบ่แม่นบ่
บ่ สับเกียร์เบ้าเลย
เออ จี พี เอส ไหน
ร้อยยี่สิบเจ็ดบ่ทันตัด
เอามันขึ้นใหม่ไป
อืมหลายทางยาวไง อ๋อสับเกียร์เบ้าโอ้ หมุนมวยขวาง แน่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 มาแล้ว
อัดบ่สุดเป็นบ่
บ่
บ่เอาไหมวะ จั่งใด
เอาไม่อยู่บ่ ตำรวจสิบ่มาก่อนบ่
เฮาก็ซ่อมส่ำนี้ละเออ ลองส่ำนี้ล่ะครับ รอติดตามตอนต่อไปสิเป็นจั่งใด See you again ว้าว
ไปไปที่เราต่อยอยู่